สวัสดีค่ะทุกคน แอน AnnieClay แม่บ้านเท็กซัสเมืองคาวบอยนะคะ วันนี้แอนอยากจะมาจับเข่าคุยเรื่องการขายของในกรณีของคุณอุ้มสิริยากรนะคะ เขามีข่าวที่เมืองไทยว่าเขาอะตกทุกข์ได้ยากถึงขั้นต้องออกไปขายของอะไรนะได้เงินน้อยอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วคุณอุ้มเขามีกิจการเล็กๆของเขานะคะ คือการทำตุ้มหู handmade ค่ะ แล้วก็ที่นี่อ่ะมีเยอะมากค่ะ คนที่ขายแบบนี้ที่เมืองไทยก็มีแหละ แต่แต่ว่า <coughs> มันอาจจะคนละแบบเนาะ แล้วความที่เขาเป็นดาราด้วยมั้งเขาก็ออกมาพูดแล้วนะคะ <laughs> ว่าไม่ได้ตกทุกข์ยังสบายดี ไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากเลยค่ะ แล้วก็ทำตุ้มหูขายแค่นั้นเอง ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่แอนเนี่ยอยู่เท็กซัสอยู่อเมริกาเหมือนกันกับคุณอุ้มนะคะคนละรัฐ แต่ว่าจะเข้าใจเขาค่ะ พอได้ยินข่าวปุ๊บเข้าใจเขาเลยค่ะ เพราะว่าติดตามเขาอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เวลาที่คนเรามีกิจการตัวเองอะไรเล็กๆ ส่วนมากคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่อยู่ที่บ้าน อาจจะเลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านอะไรก็ตามนะ แล้วเขาทำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาทำไปขายที่ตลาดนัดได้ค่ะ เขาเลือกที่จะไปเช่าแผงขายที่ตลาดนัด มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน คนที่เป็นที่อยู่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกจะได้ออกไปพบปะผู้คน แล้วก็หาหาเงินได้บ้าง อย่างนี้นะคะ มันเป็นความภูมิใจเล็กๆ เป็นความสุขใจนะคะ ทุกคน มีคุณค่าทางจิตใจและการได้ออกไปพบปะผู้คนบ้างเนี่ย จะดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าสมัยนี้มันมีหลายตัวอย่างให้เราเห็นแล้วว่าการอยู่บ้านเยอะๆเนี่ยมันก็มีผลทางเคมีในสมองนะ เพราะฉะนั้นการได้ออกไปอย่างนั้นอ่ะคือดีมากๆ ในขณะที่ตัวเองเป็นแม่ที่อยู่ที่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะทุกคน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งอย่างของแอนเนี่ยแอนแอนทำอะไรเล็กๆน้อยๆแอนไม่ได้ทำจริงจังเพราะว่าแอนเลี้ยงลูกแล้วก็สอนหนังสือลูกเป็นหลัก ซึ่งตอนนี้ลูกยังต้องการแอนอยู่เขาหกขวบนะคะ แต่ว่าแอนจะมีแบบว่าเปิดท้ายขายของค่ะทุกคนเปิดท้ายขายของนี่ที่นี่ก็จะมีพวก garage sale yard sale garage sale ก็คือขายที่โรงรถนะคะ จัดของเก่าของที่เราไม่ใช้แล้วของที่เราเบื่อแล้วทุกอย่างค่ะของแต่งบ้านของอะไรก็แล้วแต่ของของเราเนี่ยไม่ต้องการแล้วแต่คนอื่นอาจจะเป็นเป็นความต้องการของคนอื่น ซึ่งคนเหล่านั้นรวมทั้งเราด้วยนะคะ ที่เคยไปช็อปของคนอื่นมาเนี่ยเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงๆมาใช้นะคะ บางอย่างมันใช้มือสองได้ค่ะ และบางอย่างสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นสวยงามได้อย่างเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยนะ เอามาทาสีใหม่เป็นใหม่ได้สวยงามด้วยแบบที่เราต้องการด้วย แล้วก็เป็นเหมือนงานอดิเรกนะทุกคนที่เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะ แล้วก็ตกแต่งบ้านมันก็กลายเป็นมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ของแอนเป็นยังไงก็คือปีหนึ่งแอนจะทำอยู่ประมาณสองครั้งนะ เพราะที่นี่มันจะมีกฎระเบียบ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ขายได้เลยตลอดเวลาไม่ได้ เพราะมันจะกลายเป็นอาชีพไปแล้วมันจะมีผลถึงเรื่องภาษีนะคะ เขาก็มีการป้องกันอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็แล้วแต่หมู่บ้านที่เราอยู่ด้วยนะคะ ว่ากฎระเบียบเขาอยากให้เป็นยังไงนะ เขาเหมือนเขาคัดคนด้วยแหละ อันนั้นก็ เรื่องลึกๆเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ แอนจะไม่พูดถึง จริงๆแล้วนะหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะชอบอาจจะไม่ชอบที่จะมาคัดของแล้วก็จะมา ใส่ราคาขายของ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ชอบบางส่วนที่ไม่ชอบ ส่วนบ้านแอนก็จะชอบกันค่ะพี่สาวของสามีกับกับตัวแอนเนี่ยชอบเอาไปรวมกัน แล้วก็วันที่จะขายก็จะมีคุณป้ามาญาติพี่น้องมาเออมากินข้าวด้วยกันคุยกัน เหมือนเป็นการพบปะกระชับสัมพันธ์ครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีเพื่อนมาดูของเราเนี่ยเผื่อของเก่าเราไปเป็นของใหม่เขาได้อะไรแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะการ ที่เพื่อนเราได้มาเจอกันนะคะ ก็ได้สานสัมพันธ์เพื่อนด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็ก็เป็นเหมือนงานอดิเรก ปีหนึ่งทำได้สองครั้งนะคะ คนเหล่านี้เขาไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าขายของได้วันละไม่กี่ร้อยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ ในกรณีของคุณอุ้มเนี่ยเขาไปตลาดนัด โดยส่วนใหญ่คนที่ทำอะไรนิดๆหน่อยๆอยู่ที่บ้านไม่ได้ขายตลอดเวลาเป็นกิจการใหญ่โตเขาก็จะไปขายกันที่แบบนั้นล่ะค่ะ เพราะว่ามันได้เจอคนด้วยอย่างที่บอก ส่วนจะขายออนไลน์ก็ขายได้ค่ะ ใบอนุญาตทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นเรื่องละเอียดของแต่ละแต่ละผลิตภัณฑ์ที่เราทำเข้าไปอีก ที่เมืองไทยมันอาจจะดูง่ายกว่านี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังค่ะว่าจริงๆแล้วที่อยู่ทางนี้ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นค่ะ เวลาที่เห็นแบบนั้นนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจใครค่ะทุกคน สรุปแล้วก็คือ <laughs> ของทางบ้านแอนเนี่ยเป็นอย่างนี้ บางคนก็อาจจะขายเพื่อจะเอามาต่อทุนที่จะไปซื้อของต่อไปอีกได้ อันนี้ก็ดีนะคะ บางคนขายได้ สองสามร้อยเลยต่อรอบอะไรเงี้ย ดีกว่าทิ้งของนะคะ โดยส่วนตัวของแอนเนี่ย แอนไม่จำเป็นต้องใช้ของใหม่ตลอด เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยของมือสองราคาต่ำกว่า และยังใช้ได้ มันก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งของไหมคะทุกคนใช่ไหมคะ เพราะถ้าทุกคนใช้ของใหม่หมดเลยเนี่ย ของเก่ามันก็เหมือนเป็นแค่ขยะไป มันน่าเสียดายอะเนาะในการที่จะทำอะไรขึ้นมาแต่ละอย่างน่ะ เคยได้เสื้อผ้าของเมืองไทยมาขายนะคะ ไม่ใช่ได้เสื้อผ้าของเมืองไทยมาขาย แม่เขาเอาเสื้อคอโปโลมาให้แอนนะคะ ที่นี่แบบเสื้อ เสื้ออะไรนะจำไม่ได้สมัยก่อนน่ะเออเราซื้อมาเป็นทีละแบบ เจ็ดแปดตัว <laughs> เสร็จแล้วแอนก็ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้แล้ว แล้วแอนก็แทนที่เราจะไว้อยู่เฉยๆเนาะมันมีภาษาไทยติดอยู่ด้วยแบบเนี้ย ก็เลยเอาไปขายใน garage sale yard sale อะไรพวกนี้นะคะ คนที่ทำงานที่ใช้แรงงานอ่ะเขาไม่สนใจว่าเขาจะต้องใส่เสื้อผ้าอะไรเป็นดูดีไหม เขาแค่ใส่เสื้อผ้าเพื่อที่จะไปทำงาน ถ้าถ้ามันจะเปื้อนอยู่แล้ว อันไปตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อผ้าดีๆไงทุกคน มือสองนี่ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเสื้อผ้าที่แอนได้มาจากเมืองไทยที่แอนใส่ไม่ได้นะ ขายได้หมดเลยค่ะ ขายตัวละหนึ่งเหรียญสามสิบกว่าบาทอย่างนี้นะคะ ขายดีมาก มันเป็นเรื่องที่ดีที่ในการประหยัดทรัพยากรโลกอยู่นะคะทุกคน ถ้างั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่มาเมาท์มอยกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย